กับงัวนม
บ้านสวนผักหวานกินเนื้อย่างเด้อจ้าเด้อมื้อนี้มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
ก็โทษกับคุณนะ
สวนองุ่นกับมีอยู่หา
ตาอินอร่อยไหม
อร่อย
นี่ค่ะบ้านสวนผักหวาน
มีอะไรลูก
นี่ไงค่ะ มีอันนี้นะคะ มีถั่วฝักยาว
บุผ่อนไปแบบนี้ไปผ่อนแล้วเนาะ
แล้วก็ มีอันนี้ด้วยนะคะ
อะไรอะไรนะ
มาปลา
หมักหยังมาป้าซิมแน่หมักหยัง
มาปลา มาปางนะคะอร่อยด้วยหวาน
แล้วก็นี่ด้วย เอาลงให้แล้ว
หวานเปรี้ยวอร่อยค่ะ
กลัวมันจะแกะวะ ก้าวได้แบบ
แล้วก็ผักบุ้งแล้วก็ผักกาดค่ะ ที่เราเก็บมาเองเลยนะคะ
ตาเอาผักไหมตา
เอาดูนี่เลย
แล้วก็นี่ด้วยนะถั่ว
เอาจะกินสดเลยเนาะ
นี่คนตัวใหญ่ๆเด้อจะเฮือนหลังนี่
แล้วก็กล้วยด้วยค่ะนี่ไงค่ะ
เจ้าของเพจให้ไง
กล้วยเอาแล้วเด้ นี่ค่ะกล้วย
หันหน้าเขาฟ้าเลย
แล้วก็มีฟักทองด้วยนะคะ
แล้วบ่มัน
ฟักทอง
ว่าเนาะ
ประทัดนะมาม่านะ
ที่มาจากต้นเลยค่ะ ที่เราปลูกไว้เองเลยค่ะในตู้เย็นค่ะ
มาอีกแล้วมันจะมาอีกแล้ว แจ็คจะมาแล้ว
แป๊บนึง
มาเด้อจ้ากินเนื้อย่างจ้า
จะมาแล้ว
แตง
ไป
กับแตงนะคะที่เราเก็บมาสดๆเลยที่เราปลูกเอง
เอามา เอามาแน่หมักแตงหมักแตงก็เห็นลูก
โอเค เอาแต่มาเตรียมก่อน มีสะเดาดู
มาห้องละ รอบมันลง
ใช่ค่ะ มีผักสะเดาด้วย
เส้นมันสุกแล้วบ่เนี่ย
เชือกทุกแล้ว
ลูกแล้วเอาพ่อเอาว่าพี่ไงวะ
สะเดา
เอาถ้วยมา
สะเดาผม
เอาใส่นี่เฮ้ย
อย่ามาคือผู้เบ้าได้มื่อนี้อย่ามา
พอพอลูกพอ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 แล้ว
เมื่อยเขา
พอละ
หาปุ๋ยหลายเมื่อยบ่
เที่ยวมาหาบตะปุย
หาบแต่เอาแต่ปุ๋ยเข้าไปเบิดเลยเดี๋ยวว่าสิมาใส่ผักหวานอยู่
ผักบุ้งด้วยนะคะ ผักบุ้ง
เออเจ้าเนี่ย
ก็มีมะนาวด้วย แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็สะเดา
ใบมะกรูด
แล้วก็
เห็นเขาจะว่าใส่ปุ๋ยขี้งัวลายดีแล้วแห้งใส่ลาย
นี่ค่ะแล้วก็แตงนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ
เออมา
มาลงมา
นี่ค่ะแตงสดๆที่เราเก็บปลูกเองเลยนะคะ
เออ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 
เองแม่งบอกอยู่ตลาด
ไม่ได้ซื้อตลาด
ซื้อได้ปลูกเก็บในสวน
อย่ามาชอบพูดเล่นแบบนี้นะคะ อย่าเชื่อ
นี่ว่ามันบอกเป็นไรมันเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
แอปเปิ้ล กินเลยลูกกินเลย
ชอบโกหกลูกค้าใช่ไหมลูก
แอปเปิ้ลสีเหลือง
เนาะ ชอบโกหกลูกค้านะอย่ามาเนาะ
ไม่ได้โกหกแค่แต่หนูไม่ได้โกหกแต่ว่าตัวเองว่าชอบโกหก
ป้าล้างให้แล้วลูก มาเด้อมาย่างกันนะย่างกินพวกกินเรือบ้านอันนี้กินคู่มือกินคู่เวน
พูดว่าเป็นได้อีตัวนึง อีตัวนึง
ซ่อน
ส่วมเต็มบ้านล่ะ
เอาว่าทำไม่กิน มาม่า กินแต่มาม่า
เอากูก็เอามาเบิดแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่
กินแล้ว
อันนี้อะไรนี่พี่
เงี้ยบอก
มันเรื่องยากงู
เนี่ย พี่ ถั่ว
กินอีกแล้ว
นี่ค่ะก็มีถั่วด้วยนะคะ
เอาอย่าง ตกใจมัน
ก็เอาแล้ว
ถั่วปลูกเองนะคะมะแตงซื้อมาจากตลาดนะคะ
ไม่ใช่ค่ะชอบโกหกนะคะเยี่ยมมาก
เดี๋ยวร้อนร้อน
แล้วมากินซะนะคะ มาม่าค่ะ
แต่ก็จริงๆเนี่ย
ไอ้กวนมันกินแต่ไอ้กวนดีกว่า
ทุกคนตัวใหญ่ๆนะคะอยู่นี่ ลูกกินอะไรกันก็ตัวใหญ่จริงๆ
โอ้คนผู้น้อย
เจ้าของเพจใหญ่กว่าสุด